สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนัทนะคะ มาอยู่แถวราชบูรณะนะคะ อยู่ที่ลุมพินีวิวราชบูรณะ2นะคะ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ ก็มีห้องทำเลดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวนัทพาชมวิวรอบๆก่อนว่าที่นี่มันดียังไงบ้างนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าใกล้ถนนใหญ่เพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นนะคะ ที่แบบว่าเดินจากหน้าถนนใหญ่มาถึงปากซอยนะคะจากหน้าปากซอยมาถึงคอนโดเพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีเซเว่นอยู่หน้าโครงการด้วย เรามาชมเลยค่ะว่าที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างจ้า ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ซอยราชบูรณะ 11 นะคะ ตัวอาคารมีทั้งหมด 4 ตึก 8 ชั้นนะคะ จำนวนห้องกว่า 700 ห้องนะคะ โดยที่นี่ค่ะสะดวกมากเลยมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อยู่หน้าโครงการเลยค่ะ บรรยากาศนะคะก็ร่มรื่นตามนี้เลยนะคะ มีน้องแมวมานั่งชมวิวทิวทัศน์นะคะ ตรงนี้บ่งบอกถึงความสบายและอากาศดีจริงๆเลยค่ะเมียว <laughs> ค่ะที่นี่นะคะ ก็ยังมีเครื่องเล่นให้ออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนที่จอดรถที่นี่ก็เพียงพอค่ะ โดยมีทั้งในอาคารแล้วก็นอกอาคารนะคะ เมื่อมาดูในส่วนของ Facility ของที่นี่กันนะคะ ที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำใหญ่นะคะ ให้เพื่อนๆได้ออกกำลังกายได้เต็มที่กันเลยค่ะ และที่นี่นะคะยังมีห้องฟิตเนสนะคะ มีอุปกรณ์พร้อมให้เพื่อนๆได้ออกกำลังกายได้ทุกชิ้นเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีมุมสงบๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ใช้สมาธิในการอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครๆมีลูกนะคะ ก็สามารถจะพาน้องค่ะมาเล่นในโซนเด็กตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น mailbox ของแต่ละห้องนะคะ ที่มาดูค่าน้ำค่าไฟของเราได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะก็มีตู้อบนะคะ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็ ที่กดน้ำให้นะคะ ซึ่งที่นี่มีลิฟต์2ตัวนะจ๊ะ ข้างในก็มีระบบฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาดูห้องของเรากันดีกว่าค่ะ หลังจากชมส่วนกลางไปแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นมาถึงห้องแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ห้องชั้น 6 กันนะคะ ตึกนี้เป็นตึก A เลยนะคะ คือเป็นตึกที่ใกล้เซเว่นมากที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆนะคะดูบรรยากาศห้องก่อนนะคะ ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะ เป็นห้องสตูดิโอขนาด 23 ตารางเมตรนะคะ แต่ว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างให้ครบพร้อมอยู่นะคะ ก็คือยกกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของห้องกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็มีการติดตั้งครัว built-in ซิงค์น้ำแล้วก็แถมไมโครเวฟมาให้เรียบร้อยแล้วจ้า เมื่อมาดูโซนของห้องนอนนะคะ เราเพิ่มเตียง 5 ฟุต แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้นะคะ ห้องน้ำเราก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุม relax พักผ่อนของเพื่อนๆนะคะ เป็นมุมอเนกประสงค์ไว้ดูทีวี อ่านหนังสือนั่งเล่นได้เลยนะคะ ค่ะ ชมห้องชมวิวของที่นี่ไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบไหมคะ ถ้าเกิดชอบอยากมาชมห้องจริงนะคะ ก็คือสามารถติดต่อนัดมาได้นะคะที่ 084-246-4265 หรือว่า Line @RARECONDO ของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะ หรือว่าอยาก request แอดมินคนไหนก็ยังบอกเราได้เหมือนเดิมนะคะ เราจะจัดแอดมินคนนั้นไปรับคุณถึงห้องเลยนะคะ โอเค วันนี้นัดไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาชมที่ไหนนะคะ เพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย